อ่ะพี่เอกเปิดก่อนเลย
เอ้า
ใช่ใช่ใช่
เร็วเลยพี่
อ่ะ พี่มีน
ครับผม
ทำอ่ะถึงสาเหตุที่ตัดสินใจ
สาเหตุที่ตัดสินใจ โอเค จริง ๆ แล้ว จริง ๆ ผมกับพี่สนุกเนี่ยอยู่กันมา ปีนี้ปีที่แล้วเป็นปีที่ 11 เนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำสัญญาอะไรกัน ก็อยู่ด้วยกันด้วยสัญญาใจสนิทกันมา แล้วก็เติบโตมาด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยเสร็จพอวันหนึ่งพอมันเกิดเป็นสังกัด Ultimate Tube ขึ้นมา หรือว่าเราไปเข้าช่อง 3 เองก็ตามอะไรเงี้ยฮะก็เลยมีสัญญาร่วมกัน แล้ววันหนึ่งมันก็แค่หมดสัญญาสำหรับเราแล้วเราก็คุยกันก่อนหน้านี้คุยกันมาสักระยะใหญ่ๆแล้วว่าเราอยากลองมาใช้ชีวิตตัดสินใจหรือว่าลองเลือกลองทำในสิ่งที่เราอยากทำดูอะไรเงี้ยครับ
ตัดสินใจนานหรือยังใช้เวลาตัดสินใจนานไหม
คุยกันมา 2 ปีครับกับพี่สนุกเรื่องประเด็นนี้ครับ แล้วก็แจ้งกันว่าโอเค รู้กันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวพอหมดสัญญาเนี้ยเราอาจจะไป ทดลองกันแล้วกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการทดลองของเราเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จไหมหรือว่ามันอาจจะล้มเหลวหรือเปล่า หรือในวันที่พี่สนุกไม่มีเรา มันจะเป็นยังไง บริษัทนี้จะเป็นยังไงเงี้ยไม่มีทางรู้ แล้วก็ไม่ได้วางแผนไว้ก่อน ก็คุยกันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันแหละ ภาพฝันของผมมันก็คง คือเรารู้ว่าเราเติบโตมาด้วยกันเนาะแต่ว่าเราคิดว่าปลายทางอะเราก็อยากเป็น คนที่ประสบความสำเร็จสองคนมาคุยกันมาให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับที่ช่องใหญ่มาทาบทามหรือมีปัญหาเรื่องเงินแบบอย่างที่คนอื่นๆในวงการเป็นใช่ไหม
อืม ไม่มีครับไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่เราก็มีงานพรีเซนเตอร์ที่กำลังจะเปิดตัวมีงาน โปรเจกต์ต่างๆ ที่เป็นสัญญายาวหลายปีอะเนาะพี่สนุกที่รับไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยพี่สนุกก็ยังคอย
ดูเลย
ดูแลให้อยู่ ยังคอยส่งต่องานให้อยู่ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ยังไปแจมกับโปรเจกต์ที่เขาผลิตขึ้นมาใหม่ในปีนี้อยู่
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหากัน ไม่ได้โอ้โหทะเลาะกันหรือว่ามีการแบบเรื่องเงินอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับ
จบที่
ใจหายไหมคะเราอยู่ด้วยกันมานานเป็น10
10 กว่าปี
มันเหมือนคนพี่น้องกันครอบครัวเดียวกัน
ใช่ครับผมคิดว่า วันแรกที่เราคุยกันนะก็คงใจหายแหละแต่เราก็มีเวลาเตรียมตัวด้วยกันทั้งคู่ครับผม
ปรับ
ใช่ค่อยๆปรับตัวแล้วก็ ช่วงนี้วุ่นมากเลยฮะ <laughs> พอออกมาใช้ชีวิตเองเรารู้สึกว่าวุ่นมากเลยก็เลยก็ยังมีหลายครั้งที่ก็ยังปรึกษากันอยู่ครับ
แต่มีนได้เห็นข้อความที่เขาเขียนถึงความประทับใจในตัวมีน
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างครับมันเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
คือ อืมใช่คืออ่ะอย่างมีนอ่ะเข้าวงการมาเพราะพี่สนุกเป็นผู้จัดการคนแรกของมีนแล้วตัวพี่สนุกเองอ่ะก็ก่อนหน้านี้ก็ทำหลายอย่าง
เออ อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการจริงจังเพิ่งมาดูแลมีนอ่ะจริงจังเป็นคนแรก ก็คิดว่าเราโตมาด้วยกันนะครับ มันผ่านเรื่องราวผ่านแบบความสุขความทุกข์ความเหนื่อยความสำเร็จมาด้วยกันเยอะเยอะมากๆมากๆแล้วแหละเราคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีทางหายไปหรือมันไม่มีทางที่จะแบบ ลืมได้แน่นอนแต่ว่าอนาคตครั้งใหม่ที่แบบเราจะเติบโตกันทั้งคู่เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นความท้าทายที่น่าตื่นเต้นน่าสนุกแล้วก็วันหนึ่ง การที่เราได้แบบโตไปด้วยกันแยกย้ายกันไปโตแล้วมันได้มองย้อนกลับมามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับผม
ตอนที่มีประกาศว่าสิ้นสุดสัญญาอะไรเงี้ยมีคนเข้าใจผิดแล้วเขามาถามเราเยอะไหมเพราะว่าตอนนั้นสนุกยังไม่ได้โพสต์ข้อความอะไรเงี้ยถึงความประทับใจเรา
อ๋อ ไม่นะฮะไม่หมายถึงว่ามีคนถามเข้ามาเยอะ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ตอบเนี่ยตอบเหมือนกันหมดเลย
ตอบอย่างนี้เลยว่า
ใช่ครับว่าจริงๆไม่ได้มีปัญหากันเพราะว่าถ้ามีปัญหากันเนี่ยต้องไปอยู่ที่ศาลนะ <laughs> ไม่ได้ไปอยู่ที่วงสัมภาษณ์ร่วมกัน
เออ อืม
เราก็เลย ค่อนข้างสบายแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นการ มันก็คือการผ่านเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งไปสู่อีกเรื่องราวหนึ่งแหละ
ครับ
แล้วเราก็ยังรู้จักการสนิทกันคุยกันไม่ได้แบบมีปัญหากันทะเลาะกันอะไรเงี้ยพยายามทำทุกอย่างให้มัน smooth ที่สุด
พอเราตัดสินใจแบบเนี้ยมันก็มีคนทั้งมองเข้าใจเรากับไม่เข้าใจเราบางคน
ง่ายที่สุด
ถ้าคนมองไม่เข้าใจก็จะมองว่าเราแบบเนรคุณหรือเปล่าดังแล้วแบบแยกออกมา เรามองว่ายังไงบ้าง
ผมมองว่าถ้าผม สำหรับเราเราก็เคารพสัญญาแล้วก็เคารพการทำงานทุกอย่างเนาะแล้วตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเราก็แฟร์กับ ทุกเรื่องฉะนั้น ส่วนตัวผมคิดว่าในเมื่อความสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องมันยังอยู่ มันเปลี่ยนไปแค่วิธีการทำงานเฉยๆอะเราอาจจะมองเป็นความเนรคุณ เราไม่ได้มองเป็นแบบนั้นแล้วกัน
บางคนมันไม่เข้าใจเรา
ก็ไม่นะ ไม่เป็นไรครับไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเราคิดว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเรื่องของงานเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือเรื่องของอนาคตมันก็จะเป็นคำตอบแหละว่า เราเป็นยังไงแล้วเรายังแคร์กันอยู่ไหมเราเนรคุณใครหรือเปล่าแต่คิดว่าชีวิตที่ผ่านมาทั้งชีวิตนี้ ไม่เคยเผลอหลงลืมใครหรือว่าไม่เคยที่จะแบบ ทำร้ายใครนะครับผม
เท่ากับว่าตอนนี้มีนดูแลตัวเอง
ก็กำลัง set up ทีมอยู่กำลังวุ่นวุ่นถึงขั้นที่แบบว่าเชื่อไหมผมไม่เคยเชื่อเรื่องเบอร์มงคลเลย1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย โทรหาหมอดูว่าขอเปลี่ยนเบอร์มงคลได้ไหม <laughs> รู้สึกว่ามีแบบมีสายติดต่อเข้ามามีเรื่องที่ต้องคุยเยอะมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยฮะเปลี่ยนเบอร์เลย
มันหนักขนาดไหนมีนพอเรามา ทำตัวเองเต็มตัว
เรียกว่าวุ่นดีกว่าเพราะว่ามันมีหลายหลาย process ที่เราไม่เคยรู้ว่ามันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างที่เราไม่เคยทำแล้วก็ คนที่เข้ามาช่วยเหลือเราก็เป็นทีมที่เราตั้งใจ set up มาใหม่ก็ยังไม่ได้จูนกันเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยครับในช่วงแรกเนาะเราก็เลยแบบวุ่นๆกันหน่อยแต่คิดว่าใกล้จะลงตัวแล้วฮะ
โปรเจกต์
ทิศทางการทำงานต่อไปของมีนเป็นยังไงต่อไปคะวางแผนไว้หรือยัง
มีอะไรบ้าง
ก็อย่างที่เคยเล่าไปเนาะว่า เราอยู่กับพี่สนุกมา11ปีแล้วก็ตอนนี้มิน27กำลังจะ28แล้ว คิดว่าเหลือเวลาให้สนุกกับอาชีพนี้อีกไม่เยอะที่จะแบบสามารถสนุกได้เต็มที่ ลุยได้ทุกเรื่อง สามารถเลือกในสิ่งที่เราอยากเลือกได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยคิดว่า vision ของเราในปีนี้ก็คงจะ เป็นตัวเองเลือกงานที่เป็นเรา แล้วก็ให้คน ทั่วประเทศทั่วโลกนี้เห็นว่าเราเป็นใคร ในปีนี้
เท่ากับว่ามีกำลังสร้างตัวอยู่
เออ
วัยรุ่นสร้างตัวเหรอ
ใช่เหมือนสร้างตัวเลยพูดถึงครับ
เราพูดเหมือนเราจะเกษียณตัวเอง
วางแผนไว้ว่าอีกอย่างนี้
คือมีคนอ่ะชอบพูดมาก อย่างเช่นนักข่าวบางคนที่ชอบถามว่าจะแต่งงานหรือยัง
เออ
จ้องด้วยใคร
ยังไม่เลย
<laughs> คือเรารู้สึกว่าเราเด็กมากพอวันวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย มีใน Ultimate Tube แบบเป็นพี่โตแก่มากแก่มากต้องแบบแนะนำแนะนำน้องๆแนะนำน้องเฮ้ยบ้าเรายังเด็กอยู่เลย เรารู้สึกว่านี่อาจจะเป็นก้าวแรก ๆ ในวงการเราเองที่เรายังอยากมีไฟ อยากสนุก อยากทำอะไรแบบไม่ต้องแคร์อ่ะ
ยืนด้วยตัวเอง
ฉะนั้นวันนี้เราคิดว่าปีเนี้ยสิ้นปีเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า สุดท้ายแล้วตัวเราเองอ่ะจะเป็นใครในวงการนี้
หาตัวตนเหรอ
คง feel นั้นนะมินคิดว่าครับ vision ปีนี้มีนคงเป็นแบบนี้ เป็นหมุดหมายให้กับตัวเองแล้วกัน แล้วก็ฝากแบบ แฟนๆฝากคนที่ติดตามเราหรือฝากคนที่รู้จักเราก็ ช่วยเป็น guideline ให้เราแล้วกัน ว่าสุดท้ายแล้วรักเราที่ตรงไหน ซื้อเราที่ตรงไหน หรือว่าอยากให้เรา ช่วยพัฒนาจุดไหนในตัวเราอะไรเงี้ยครับ
เคยคิดย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นไหม
อืม
กับความเป็นวาย
ครับ
เคยคิดไหม
ความเป็นวายจริงๆมีนเติบโตมาจากซีรีส์วายเนาะแล้วก็ได้โอกาสได้ชื่อเสียงได้แฟนคลับมาจากซีรีส์วายเยอะมาก แล้วก็มีนรู้สึกว่าเรา ผ่านช่วงเวลานั้นมาอย่างมีคุณภาพมาก ๆ แล้ว การย้อนกลับไปเหมือนเป็นการ สำหรับมีนรู้สึกว่าเหมือนเป็นการ ไป สร้างเส้นทางใหม่ทับเส้นทางเดิมอะซึ่งเรารู้สึกว่าเราแบบสำเร็จแล้วเราก็แบบ สำหรับเรามันคือพรมแดงแล้วอะเราก็เลยไม่ได้อยากจะกลับไป เปลี่ยนแปลงมันหรือว่าสร้างความท้าทายอะไรกับมัน ยกเว้นว่ามีความท้าทายที่ดีมากๆ ที่ตื่นเต้นมาก ๆ หรือที่จะเป็นแบบสิ่งใหม่ ที่จะให้กับเราหรือให้กับวงการ เราอาจจะย้อนกลับไปทำได้
เมื่อกี้เห็นพูดเรื่องเลขที่บอกว่าจากที่ไม่เคยเชื่อเรื่องตัวเลข แต่พอเราจะเริ่มเปลี่ยนเส้นทางใหม่
ใช่
การมูอะไรมันก็มา
ใช่ เป็นปีที่เริ่มต้นปีมาด้วยการมู <laughs> จากที่ปกติไม่ค่อยมู
ยังไงคะ
ก็ลองหลายอย่างครับ หมายถึงว่าก็ ดูดวงอะปกติก็ดูปีละครั้ง ปีนี้ก็เริ่มเลยสตาร์ทเลยนะฮะ เปลี่ยนเบอร์นะครับผม แล้วก็
สิบหน่อย
ช่วยคิดหน่อยดิ จะเปลี่ยนชื่อ IG ดีปะ
มันเปลี่ยนยากนี่ไม่ใช่หรอ
ใช่
เขาว่ามันถ้าเกิดมันไว้นานมันเปลี่ยนยากคุณพี่
มันเปลี่ยนยาก
ใช่มันเปลี่ยน
แต่มันเปลี่ยนได้
อ๋อ
แล้วก็มีคิดเองก่อนว่ามีคนพูดหลายคน พอดีไปทำงานกับต่างชาติมาเยอะ แล้วก็ต่างชาติบอก search หามีนพีรวิชญ์ไม่เจอ
อ๋อ
กับมีคุณป้าวันนั้นไปซื้อไก่ย่างที่ปั๊มแล้วก็ <laughs> มีนพีรวิชญ์ครับ search พิมพ์มีนพีรวิชญ์ใน IG เนี่ยไม่เจอต้องพิมพ์ในเน็ตแล้วก็ต้องไปพิมพ์ใน Google ว่ามีนพีรวิชญ์เว้นวรรค IG อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเข้าถึงง่ายกว่านี้ดีเปลี่ยนเป็นอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยเป็นช่วงเวลาตัดสินใจครับ
จะเปลี่ยนชื่อเลยไหมหรือว่า
คงไม่เพราะว่าชอบชื่อนี้แหละ
ก็เรียกว่าเราได้ เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรเพื่อเสริม
ครับ
ชีวิตการงาน
มั้งเดี๋ยวรอบุญ activate แป๊บหนึ่ง <laughs> เบอร์ activate แล้ว
หมอดูทักยังไงบ้าง
หมอดูทักว่าดีครับหมอดูทักว่าปีนี้จะดี ปีหน้าจะดีสุดๆไปเลย
แล้วอย่างเปลี่ยนชื่อไอจีนี้ต้องดูหมอดูไหม
ผมดูละ หมอบอกว่า เฉยๆเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ หมอบอกว่าเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าก็เปลี่ยนได้
ไม่
ก็เปลี่ยนได้
หรือไม่เปลี่ยนก็ได้
แสดงว่าเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้แย่
อ่ะเดี๋ยวรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปข่าวนี้นิดหนึ่ง
เปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนแฟนอันไหนยาก
จะได้ อะไรนะ
เปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนแฟนอันไหนยาก
เปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนแฟนอะไรยากกว่าเปลี่ยนนักข่าวได้ไหมฮะ หัวไหนอะเนี่ย <laughs> วาเลนไทน์นี้ขอให้ไม่มีคู่ <laughs> อ้าว
เออ ไม่มีอยู่แล้ว
แล้ววาเลนไทน์นี้เตรียมมีความหวานยังไงบ้าง
แล้วเหรอ ไม่จริง
วาเลนไทน์นี้อะวาเลนไทน์นี้ก็คงเป็น ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยอะ
เหมือนปีที่แล้วมินเหมือนซื้อของอร่อยให้ดีม
<laughs> ย่า
สั่งใช่ไหม
อันนั้นเป็นวาเลนไทน์หรือวันเกิดนะ
เออ
สักอย่างเนาะ
ที่เขาชอบ
ใช่เราคิดว่าพอเราอยู่ด้วยกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็สนิทกันแล้วความอลังการอาจจะน้อยลง เปลี่ยนเป็นความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจแล้วก็เห็นถึง detail เล็กๆน้อยๆบ้างเพราะอย่างที่เราบอกว่า ดีมเขาก็ทำให้เรา เห็นถึง detail อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยจากเราที่เป็นคนมองภาพกว้างเยอะเขาเข้ามาแล้วเขาทำให้เราเห็นถึงแบบ detail แล้วก็ใส่ใจแล้วก็เข้าใจรายละเอียด เราก็มักจะแบบสนใจในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น
หรือว่าจะเป็นมีนดีมไปเลย ให้เป็นวาเลนไทน์
IG คู่เหรอ ให้เขา take over IG ผมเลยเหรอ
อะไร อะไรเนี่ย
จริงเหรอ
จริงๆเขาชอบเซอร์ไพรส์ไหม
ชอบครับชอบเราก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คือเราไม่ได้ชอบเซอร์ไพรส์สิ่งใหญ่กันเพราะว่าเราก็มักจะมีความเกรงใจกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราชอบเซอร์ไพรส์อะไรที่เป็น detail ที่เฮ้ยสิ่งนี้เคยพูดเมื่อเดือนที่แล้วนี่นาว่าอยากได้สิ่งนี้คือ detail ที่เขาชอบนี่นา อะไรอย่างเนี้ยก็คงผมคิดว่าก็คงเป็นอาหารมื้อน่ารักน่ารักกับของที่ แสดงถึงความใส่ใจ
ไม่สบายเลยเนาะเดี๋ยวดีมดู
ปิดการมองเห็น
เออ จิบน้องพอละ
<laughs> อืม
โอเคนะ
ครับ
อะไรวะ
เดี๋ยวก็เจอมีนอีกไง
เขินอะเวลาสัมภาษณ์เรื่องความรักแล้วมันแบบ
จริงเหรอ
หูจะแดง